ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับอันโตโตคานะครับที่สาขาเนติวันนี้ผมจะมาทำการสัมภาษณ์ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับที่ทำการซื้อรถกับทางร้านนะครับว่าเขาจะมีความรู้สึกยังไงประทับใจอะไรทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่โตออโต้คาร์นะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอันนี้พี่วิชาญนะครับวันนี้พี่วิชาญมาซื้อรถอะไรนะครับพี่
ครับผม ไอ้ Pajero Sport ครับ
Pajero Sport สภาพรถเป็นไงครับ
สภาพรถโอเคมากเลยครับ
อือฮึ
สวยมากครับ
อือฮึครับพี่มาครั้งแรกไหมครับพี่
ครับผมครั้งแรกครับ
มาครั้งแรกเลยมาครั้งแรกแล้วเพราะอะไรพี่มาครั้งแรกแล้วถึงตัดสินใจซื้อได้เลยที่โตครับพี่
ก็รถตรงสเปคที่ผมอยากได้แล้วก็การบริการดีมากครับ
ครับพี่เซลล์คนไหนเป็นคนดูแลครับพี่
เซลล์อันครับ
ครับพี่ขอบคุณครับอ่าผมถามพี่นิดนึง พี่ดูมาจากสื่อไหนครับก่อนที่จะเข้ามา
ดูจากเฟซบุ๊กครับ
อ๋อทางเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะครับของทางร้านนั่นเอง
ครับผม
พี่มีโอกาสที่จะกลับมาที่ร้านครั้งที่สองครั้งที่สามหรือว่าแนะนำเพื่อนไหมพี่ให้กลับมาซื้อรถที่นี่
มาครับมามาครับมาครับมา
อือฮึ มีโอกาสกลับมาอีกครั้งแน่นอนใช่ไหมครับพี่
ครับครับผมครับผม
อือฮึเดี๋ยวท้ายนี้ผมก็อยากรบกวนพี่วิชาญนิดนึง
ครับ
ให้ทำแบบประเมินตัวผมนะครับว่าผมจะเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาของพี่ได้หรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเกิดผมเป็นโตออโต้คาร์มาตรฐานที่คุณวางใจในสายตาพี่ให้พี่กดไลค์ผมหน่อยถ้ายังไม่ใช่พี่ก็ยืนเฉยๆไม่เป็นไรครับพี่
ครับผม ครับผมครับผม
ได้ครับพี่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ หนึ่ง สองสาม
ครับ
โอ้ขอบคุณพี่วิชาญมากครับพี่
ครับผมครับครับ
ครับเดี๋ยววันนี้สุดท้ายนี้เดี๋ยววันนี้พี่ก็มารับรถกลับไปก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพี่ขับกลับสัตหีบเลยใช่ไหมพี่วันนี้
ครับผม กับชลบุรีเลยครับ
กลับชลบุรีเลยเนาะครับพี่ก็ขอให้พี่เดินทางปลอดภัยครับพี่ยังไงถ้ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งผมขออนุญาตยินดีรับใช้พี่อีกครั้งหนึ่งครั้งหน้านะครับพี่วันนี้ขอบคุณพี่มากครับพี่
ครับผม ครับ ครับผม ครับครับครับผมครับ
ครับ